สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้กันนะคะ ก็ไปดูผลประกอบการของเมื่อวานที่ให้กันไว้ก่อนดีกว่าเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองจ้า ไปดูคู่หน้าเฟซกันก่อนนะคะ คู่นี้นะคะให้ไปนะคะ สูงแรก 1.5 นะคะ กับสูงเต็ม3ลูกนะคะ ก็ครึ่งแรกนะคะ จบเกมที่1-1นะคะ ก็สูงแรกได้กินนะคะ ส่วนจบเกมนะคะ อยู่ที่3ลูกนะคะ ก็เจ้านะสำหรับคู่นี้นะคะ ทุกคน ก็ได้กินบินเจ้าบินเนาะแล้วก็คู่นี้นะคะทางหน้า YouTube นะ AC มิลานกับปอร์โต้นะคะ เมื่อวานน้องเมลี่ให้กดสูงแรกที่ 0.75 นะคะ ก็เมื่อวานนะคะ ครึ่งแรกเตะไป1ลูกนะคะ ก็ได้กินครึ่งนะคะของสำหรับครึ่งแรกนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะจบเกมที่1-1นะคะ เตะกันที่2ลูกนะคะ ก็ โดนไปนะคะสำหรับเต็มเกมนะ แล้วก็มี คู่ที่ให้ไปใน VIP เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนดูสักครู่ เมื่อวานนะคะในกลุ่ม VIP นะคะนี่นะคะเหมยลี่ให้คู่นี้ไปนะ Sporting Lisbon นะคะ ก็สูงแรก1ลูกนะคะ ก็กินเต็มนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะ RB Leipzig นะคะกับปารีสนะคะ ก็กินเต็มเหมือนกันนะคะ สูงแรกนะ 1.5 1ถึง 1.5 นะคะ ก็กินเต็มทั้ง2บินเลยนะคะสำหรับใน VIP เมื่อคืนนะคะ ก่อนจะไปรับชมที่เด็ดวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะ วันที่ 4 นะคะ พฤศจิกายน 2564 นะคะ เกือบจะพูดไม่ออกแล้วจะไปพูดตุลานะ เอามาฝากในคู่นี้เลย ยูโรป้าลีกนะคะ เอามาฝากกันในศึกยูโรป้าลีกนะ คู่นี้เลยนะคะ โมนาโกนะ พบกับ PSV ไฮโฮเฟนนะคะ คู่นี้นะคะ แข่งกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นะคะ ทุกคน เวลาบ้านเราเหมือนเดิมนะ ไปดูกันต่อนะคะ ที่ข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ 10 นัดหลังนะคะ ทุกคน มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะคะ 10 นัดหลังนะ มีชนะอยู่ที่ 6 นัดนะคะ เสมอ 2 นัด แล้วก็แพ้ไปที่ 2 นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ที่ 8 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์เพียง 2 นัดนะทุกคน ย้ายมาดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะ 10 นัดหลังนะคะ ของทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ มีชนะอยู่ที่ 5 นัดนะ เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้อยู่ที่ 4 นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ถึง 9 นัดนะ ไม่มีสกอร์แค่ 1 นัดนะคะ ไปดูกันต่อกับราคาบอลกันดีกว่านะคะ เปิดมานะคะนี่เลยนะคะที่เบส365นะคะ คู่นี้นะคะเต็มเกมนะคะให้มาอยู่ที่ 2.75 นะคะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ น้องเหมยลี่แนะนำนะรอให้บอลแข่งไปสักพักนะคะ แล้วก็กดสูงแรกนะคะ ในราคา1ลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะจ๊ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ชอบจัดขัดสวนกันได้เลยนะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดีๆนะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะกับ 2 เว็บนะคะ ที่น้องเหมยลี่เล่นนะคะ ยูฟ่าโมฟันแล้วก็ AMB โมฟันนะ ก็ 2 เว็บนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะ ฝากแรก 150 รับไปฟรีๆอีก 50 นะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่ามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ลูกค้า True Wallet Money นะคะ ที่ไม่มีบัญชีนะคะ ก็สามารถสมัครเล่นได้แล้วนะคะ สมัครขั้นต่ำเพียง 20 บาทเท่านั้นนะ แล้วฝากไว้ด้วยนะคะกับกลุ่ม VIP นะคะ นี่นะคะบอลเด็ดบาคาร่านะคะ กลุ่มนี้เลยนะคะ มีนำบาคาร่านะ แล้วก็มีนำบอลสดนะคะ มีหวยฮานอยหวยลาวนะคะ สูตรหวยนะคะ หวยไทยนะคะ มีบอกด้วยนะคะ ก็ใครอยากนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกกลุ่ม VIP นี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเมลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะ แอดแล้วก็ทักมานะคะ พูดคุยให้เมลี่ดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะ ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ